ดีทุกท่านสำหรับเพชรนภาพาเปิดโชคนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับเดือนพฤษภาคมสำหรับดวงรายเดือนของชาวราศีกันย์นะคะ ราศีกันย์นะคะ คนที่เกิดตั้งแต่ 17 กันยายนจนถึงวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ ซึ่งช่องของเพชรนภาพาเปิดโชคเองจะนับเป็นตามดวงแบบไทยนะคะ ตามหมู่ดวงดาวนะคะ ชาวราศีกันย์ได้มีการสับไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะขอเปิดอ่านไพ่ช่วงเดือนพฤษภาคมทั้งนี้ทั้งหมดนะคะ ราศีกันย์ของคุณณตอนนี้นะคะ คุณค่อนข้างอุดมสมบูรณ์มีอำนาจวาสนาบารมีค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วที่ผ่านมาของคุณเองก็เป็นคนบุคลิกที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็คือเป็น leader เป็นผู้นำนะคะ ก็คือสามารถที่ตัดสินให้คนทำนั้นทำนี้ก็คือมีความเป็นตัวตนของเองค่อนข้างสูงนะคะ แล้วญาติที่ผ่านมานะคะ คนชนิดใกล้ชิดของคุณค่อนข้างจะมี มาเบียดเบียนเรื่องการเงินของคุณนะคะ ชาวราศีกันย์นะคะ ตัวของเขาเองก็คือแบบขัดสนเรื่องการเงินขอความช่วยเหลือจากตัวคุณเองนะคะ คนญาติข้างๆของคุณคนใกล้ชิดของคุณนะคะ แล้วก็มีบางคนที่เป็นบริวารนะคะ อาจจะมีการไปบวชหรือการไปทำอะไรเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะ ที่ผ่านมาของชาวราศีกันย์ แล้วก็ชาวราศีกันย์นะคะพฤษภาคมตัวคุณเองนะคะ อาจจะได้มีส่วนเข้าไปเกี่ยวพันในเรื่องของ งานที่เป็นแบบนี่ค่ะ งานของการจัดสรรงานศพหรืองานที่ไปเกี่ยวกับงานที่ สีดำนะคะ แล้วก็คุณอาจจะต้องมีการได้ไปออกบวชหรือทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธศาสนานะคะ ชาวราศีกันย์ช่วงของเดือนพฤษภาคมนะคะ พฤษภาคม แล้วก็ตอนนี้ปัญหาอุปสรรคของคุณนะคะ ราศีกันย์คุณทำงาน คุณต้องมีการวางแผนงานค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าคุณต้องดิวประสานงานกับคนค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ต้องเป็นทำโปรเจกต์ใหม่ๆ ซึ่งคราวนี้นะคะ สิ่งที่มันจะสามารถที่เข้ามาช่วยชาวราศีกันย์ได้ ขอให้คุณ อย่าคิดอย่างเดียวให้ลงมือปฏิบัตินะคะ ชาวราศีกันย์ เพราะว่าคุณต้องวางแผนแล้วก็ต้องลงมือปฏิบัติต้องลงมือทำนะคะ ชาวราศีกันย์ แล้วอีกนัยยะหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดปัญหาหรืออุปสรรคสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ขอให้คุณสวดมนต์ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ ชาวราศีกันย์ แล้วมันจะนำพาซึ่งความอุดมสมบูรณ์และความเป็น ผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆ ถ้าเป็นผู้หญิงก็คืออำนาจบารมีการงานการเงินนะคะ ชาวราศีกันย์ เพราะว่าท้ายที่สุดลึกๆของคุณแล้วนะคะ กันเนี่ยเป็นคนที่แบบฉันอยากจะทำอะไรที่ challenge ท้าทาย แล้วอยากจะออกรบ อยากจะแบบออกไปเจอผู้คนหรือออกจะไปทำแบบสิ่งใหม่ๆอยู่แล้วนะคะ ภาพรวมนะคะ ชาวราศีกันย์ ต้องให้คุณน่ะอาจจะต้องไปทำบุญออกบวชปฏิบัติธรรมเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็ทำอยู่แล้วแหละเพราะว่าทำกับญาติของคุณกับ ญาติสนิทมิตรสมัยของคุณนะคะ ก็ลองดูแล้วกันนะคะสำหรับเดือนพฤษภาคมเพราะว่าจะปรับอย่าลืมนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านช่วยเหลือของคุณอยู่เพราะนั้นไพ่ออกมาให้คุณไปปฏิบัติธรรมหรือคุณไปบวชหรือไปทำอะไรเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะ แล้ว มันอาจจะไปสัมพันธ์กับเรื่องของโลกหลังความตายนะคะหรือบางคนก็ไม่อยากจะทำนายนะคะว่าอาจจะได้ไปงานศพหรืองานอะไรนะคะขอทำนายเป็นแบบนี้ดีกว่าเป็นที่จะอยู่ไปเกี่ยวข้องกับโลกหลังความตายมากกว่านะคะชาวราศีกันย์คราวนั้นมาดูในเรื่องของ ที่บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือหรือเรื่องของการงานการตัดสินใจเพราะนั้นมาดูว่าการงานเนี่ยดีหรือไม่ดีสำหรับชาวราศีกันย์เดือนพฤษภาคมมีการปรับเปลี่ยนการงานใหม่มีการดีขึ้นนะคะทำให้ได้เงินได้ทองกลับเข้ามาหรือแม้กระทั่งเรื่องของหุ้นส่วนถ้าคุณมีการทำหุ้นส่วนหรือระหว่างการเกิดขึ้นชาวราศีกันย์คุณดีมากคุณผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็เป็นเริ่มจากสิ่งใหม่ๆนำเงินนำทองมาให้คุณนะคะมาดูเรื่องของการเงินของชาวราศีกันย์การเงินเป็นยังไงบ้างการเงินดีมากชาวราศีกันย์นะคะ การเงินดีนะคะมาจากอย่างไงมาจากแล้วก็ได้เฉลิมฉลองมาจากการได้บางสิ่งบางอย่างจากการเฉลิมฉลองจากครอบครัวของคุณนะคะบทสรุปเป็นยังไง มีไพ่ Emperor ขึ้นมานะคะ Emperor ขึ้นมาหมายความว่า ได้จากผู้ใหญ่ได้จากอาจจะได้จากมรดกจากคนนี้นะคะซึ่งมันก็เป็นไปได้กับเรื่องนี้เพราะว่ามีการแบบ อาจจะไปสัมพันธ์กับโลกของความตายแล้วก็ได้มรดกจากผู้ชายนะคะผู้ชายแล้วก็ทำให้การเงินคุณดีขึ้นแล้วก็ นำมาซึ่งให้ครอบครัวคุณดีขึ้นด้วยเราก็คงไม่พูดว่าได้จากมรดกจากคนตายอย่างเงี้ยมันก็คือพูดอย่างนั้นก็ได้นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นท่านให้ด้วยความเต็มใจอาจจะถึงวาระของท่านที่ต้องไปแล้วก็ให้เป็นมรดกให้ลูกหลานของคุณให้ลูกหลานที่อยู่ในชาวราศีกันย์ได้นะคะมาดูเรื่องการเงินแล้วมาดูเรื่องของสุขภาพราศีกันย์สุขภาพมีไหมเจ้าขาดีหรือไม่ดีสุขภาพ อาจจะต้องไปสุขภาพอาจจะมีปัญหานิดนึงนะคะ เกิดจากการทำงานหนักแล้วก็จากความเครียดเพราะว่าหุ้นส่วนทิ้งหนีไปนะคะจากแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีผ่านไปด้วยดีมีการรักษาใหม่เกิดขึ้นนะคะสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะไม่ค่อยดีเรื่องของเกิดจากการทำงานหนักนี่แหละเกิดจากการวางแผนหรือว่าเกิดจากความเครียดเพราะว่าบางคนมีการร่วมหุ้นร่วมส่วนร่วมหุ้นส่วนกับ partner แล้วก็เขาอาจจะแบบ ไม่มีความรับผิดชอบหรือไม่รับผิดชอบในชิ้นงานที่ทำอยู่แล้วทำให้เราเกิดสภาวะความเครียดอาจจะทำให้เราเครียดได้แต่หากว่ารักษาไปด้วยไหมรักษาหายนะคะแล้วก็อาจจะรักษาด้วยวิธีการใหม่ๆหรือตัวเราเองอาจจะต้องไปพักผ่อนรีแลกซ์ออกไปท่องเที่ยวบ้างก็จะได้แก้ไขปัญหาเรื่องสุขภาพของเรานะคะเรื่องของความรักของชาวราศีกันย์ความรักมีไหมเจ้าคะความรักมีการพบรักใหม่ๆหรือมีการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆด้วยกันความรักดีค่ะ แต่ถ้าคนใหม่ที่เข้ามานะคะความรักอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเขาอาจจะเข้ามาหลอกเราหรือมีความไม่ชัดเจนที่เกิดขึ้นได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ผ่านไปด้วยดีเพราะเราเป็นคนเองแล้วเราเป็นตัวของเราเองที่ต้องตัดสินใจว่าฉันจะเดินทางกับคนนี้หรือฉันจะแบบยังไงต่อหรือฉันจะต้องพูดคุยหรือฉันจะต้อง control เขานะคะเรื่องของความรักก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงก็ถือว่าดีนะคะแต่ถ้าคนใหม่ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงเรื่องความรักอาจจะเกิดการ มาหลอกล่อเราได้แต่เราเอาอยู่ค่ะเราเอาอยู่ไม่น่าเป็นห่วงนะคะเรื่องของ ความรัก คราวนี้มาดูเรื่องโชคลาภสำหรับชาวราศีกันย์โชคลาภในเดือนพฤษภาคมมีหรือไม่มีเจ้าคะโชคลาภนะคะ ปึ๊บ โชคลาภมีมานะคะก็จะได้พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วทำให้เกิดการมีเงินมีทองเข้ามาโชคลาภมีโชคลาภดีค่ะแล้วก็มาจาก judgment นะคะจากสิ่งที่เรามองไม่เห็นท่านให้โชคลาภมาเพราะนั้นเนี่ยค่ะแล้วก็ทำให้เกิดการให้ กินเลี้ยงกันมากตรงนั้นขออนุญาตตอบให้กับชาวราศีกันย์นิดนึงนะคะ ชาวราศีกันย์โชคลาภ เลข4นะคะราศีกันย์เลข4 3ตัวขอครูบาอาจารย์ให้40 409นะคะเลข9 409นะคะชาวราศีกันย์สำหรับเรื่องโชคลาภอย่าลืมนะคะว่า โชคลาภ Justice สิ่งศักดิ์สิทธิ์สนับสนุน support คุณอยู่แต่ขอให้คุณไปปฏิบัติธรรมนะคะปฏิบัติธรรมให้มากๆแล้วก็ทำสิ่งดีๆนะคะภาพรวมนะคะชาวราศีกันย์สำหรับเดือนพฤษภาคมนะคะ สิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือดูในเรื่องของ คือคุณอ่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงเนาะคุณต้องวางแผนงานเพราะฉะนั้นสิ่งที่ระมัดระวังแทบ เท่าที่รู้ภาพรวมก็ดีมากเลยแต่ว่าอาจจะต้องไปเกี่ยวในเรื่องของ ชีวิตหลังความตายของคนนิดนึงนะคะแล้วก็ให้ปฏิบัติธรรมให้เยอะโชคลาภท่านถึงจะได้เข้ามานะคะสำหรับชาวราศีกันย์ขอให้คุณโชคดีเป็นเดือนของคุณอีกเดือนหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ